ใช้ขาเสิร์ฟแต่ใช้มือรับมือข้ามนะครับฝั่งสามคนก็ หนึ่งสอง เอาละครับเฉียวไปเอาหนึ่งสอง เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่าเอายกขึ้นไป เอามุงไปก่อนหนึ่งสองปักเข้าให้เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ยกขึ้นมาหน้าตะข่ายผายมือตบเข้ามายิ่งกว่าวันเล่นะครับ เอาโยกขึ้นไปเอาเขียวไปมือหนึ่งมือสองปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ยังอยู่หนึ่งโอ้ยนะครับเสียจังหวะเองนะครับคนใช้มือนะครับ หกนะครับ เอาปั่นไปเปิดหนึ่งสอง เอาเปิดเอายก เอา เอาทักทายเจนางนะครับเจนางนะครับ สยามมนแก้วกันหาไอ หากันหานะครับ เอา เอาหนึ่งสอง บางกิโลครับไผ่ เอาเปิดสองเขียวไปเรียบร้อย เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง เขียวโอ้ยไม่ข้ามนะครับ เอาเปิดหัวเอายกหัว เอาแล้วครับมือว่าไงมือว่าไงเอาแล้วครับ มือไล่มาแล้วครับเป็นเก้าต่อสิบสองนะครับ
ไอ้ตัวเล็กไอ้รูปหล่อ
เอาแล้วครับเอาหล่นมาเอายังอยู่ เอาไม่ข้าม โอ้โห เอาเสือมาเปิดหัว เอายกหัวเฉียวไปเรียบร้อย เอาเสือไปหนึ่งสอง เอาแล้วครับ เอามวงยอดโอ้ สิบสามต่อสิบนะครับ หนึ่งสองโอ้ยไปแล้วครับเป็นสิบสี่นะครับแต้มเดียวเกม เกมไม่เกมนะครับหนึ่งสองเอาสวนมาก่อนเอาเปิดหัวเอายกหัว โอ้ยไม่ข้ามนะครับ เอาเปิดหัวเอายกหัวเอายกล้นโอ้ยนะครับ กันที่สนามไทยประกันนะครับคู่ต่อไปก็เป็นตะกร้อสามสามนะครับ ในเหลี่ยมเสือฟรีข้ามฟรีเอามงออกเอาแล้วครับ โอ้โห นะครับจบเกมนะครับฝั่งสามคนเอาชนะไปนะครับ